บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนมุ่งมั่นพัฒนาทรัพยากรโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมที่ครอบกลุ่มทั่วประเทศทั้งท่อร้อยสายใต้ดินสำหรับสายสื่อสารระยะทางกว่า4,600กิโลเมตรเสาโทรคมนาคมภาคพืนดินถึง25,000ตนโครงข่ายสายเคเบิลใหญ่แก้วนำแสง พิ่ครอบคกลุมทุกตำบล4ล้านคอกิโลเมตรอีกทั้งโครงข่ายเคเบลิลใต้น้ำเชื่อมทวีปเอเชียแอฟริกายุโรปเพื่อคนไทยเพื่อสังคมไทยและเพื่อประเทศไทย NT ผู้นำในการขับเคลื่อนและยกระดับการสื่อสารและดิจิทัลให้กับประเทศ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน